ใครคิดไม่ดีตีกลับ ในพานยิงธนูหรือพวกมันต่างคิดทำร้ายตีกลับทันทีเลย เนี่ยกันฝุ่นกันของส่วนแถวที่สี่เนี่ยโชคลาภแห่งความสำเร็จจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
อันที่สาม
แถวที่ห้าเมตตามหาเสน่ห์ครอบจักรวาลยันห้าแถว ไม่ใช่ว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงอาจารย์กล้าการันตีเลยไม่ใช่อาจารย์เก่ง ยันวันเดือนปีเกิดพระพุทธเจ้าเก่งแล้วเก่งจริงๆซะด้วยทำให้ผู้สร้างหนังในฮอลลีวูดหรือพวกคนดังๆในฮอลลีวูดเซเลบต่างๆเมืองทั่วโลกเลยอ่ะเดินทางมาสักแล้วเขารวยทุกคนดีทุกคนพลิกชีวิตทุกคน ไม่ใช่อาจารย์หนูเก่งนะพระพุทธเจ้าท่านเก่งอาจารย์คิดได้เฉยๆเหมือนศิลปิน ส่วน ค่ายกลฉัตรเพชรเนี่ยสำคัญมาก เป็นตะข่าย เป็นฉัตรเพชรอาจารย์วางสายลบพระพุทธเจ้า เป็นค่ายกลเอาไว้ดักสิ่งไม่ดีดักพวกโรคกรรมดักสิ่งโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีอ่ะแล้วก็ดักพวกคนที่มาทำร้ายแล้วก็ดักลูกน้องบริวารคุมลูกน้องเปิดกิจการบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยหรือเล่นนักการเมืองหรืออะไรต่างๆเนี่ย ฉัตรเพชรสุดยอดมิฉะนั้นฉัตรเพชรเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงใกล้ๆประเทศไทยเนี่ยนักการเมืองต่างๆจะเดินทางมาสักกัน แล้วก็ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปก็เดินทางมาสักกัน ส่วนยันพุทธเจ้าเปิดโลกสำคัญ